Hello, welcome to Stitch All Languages, and today we have the quiz of the day too นะเรียนภาษาอังกฤษพิสดารกับครูต้องกานต์ทางเพจ Learn English with Stitches. Okay, go to the quiz. Let's go. Okay, and the quiz of the day is about the comparison between the word that used in contrast นะคำศัพท์ที่เราจะดูวันนี้เป็นคำเกี่ยวกับการใช้คำเชื่อมที่แสดงความแตกต่างนะ And the very first thing is about I have to thanks to the Twitter Next Level English นะเนื่องจากว่าอันนี้ไป adopt เข้ามานะไปเอาของเขามาแล้วก็ให้เครดิตเขา คำถามก็คือ I feel beautiful without makeup นะ I feel beautiful without makeup. In this case, you are going to see, to notice the makeup that you continue using is connecting together นะไอ้คำนี้เวลาเราใช้มันติดกันเนาะ makeup, not make and up. Make up can be การทำขึ้นมาการสร้างขึ้นมา But in this case, you make up, that mean การแต่งหน้านะคำความหมายก็แปลว่า ฉันรู้สึกสวย แล้วไง แม้ว่าจะปราศจากการแต่งหน้านะเครื่องสำอางปราศจากตรงนี้น่าจะแปลเครื่องสำอาง โดยปราศจากเครื่องสำอางนะอ่ะโอเค So in this case, you are going to see the three words still, even, although that also used in contrast นะคำถามคำศัพท์เหล่านี้เป็นคำที่ใช้เพื่อเชื่อมโยงความแตกต่างทั้งหมดเลยนะ still ก็คือยัง even กระนั้นอะไรแบบนี้นะ although ถึงแม้ว่านะแต่จริงๆ แล้วมันมีลักษณะที่มันใกล้เคียงกัน แล้วก็อาจจะใช้สับสนนะ So I compare this to this kind of sentence, like even thing is two things that comparable นะสิ่งที่มันสามารถเปรียบเทียบด้วยกันนะ even thing อย่างเช่นคนนี้ยังทำได้แล้วอันเนี้ยยังทำไม่ได้เหรอ even ประมาณเนี้ยนะอันนี้เป็น adjective มันจะหมายถึงที่เท่ากัน อย่างเช่น even number เลขคู่มันต้องมีแสงสองอันมาเท่ากันใช่ไหม But still you are on your side and you have done like this and you can still at the same situation or same level นะอยู่ในระดับเดิมนะไม่เคลื่อนไหวไม่เคลื่อนที่อะไรอย่างเงี้ย This is still. So it changed to be the adverb นะแล้วมันก็กลายเป็น adverb พอมันกลายเป็น adverb นะ Even a blind squirrel finds a corn sometimes นะแม้ว่าแม้ขนาดอันนี้ยังหาเจอเลย กระรอกเนี่ยยังหาเจอแล้วทำฉันเป็นใครล่ะ ฉันจะไม่เจอได้ยังไง That's way นะหรือแม้กระทั่งมันใช้เพื่อแสดงความ rather พอๆกันเลยนะ My favorite actor is Jack Nicholson. Jack Nicholson, even พอๆกันแหละนะ Okay, and then the next, for the word still, It is without motion ไม่มีการเคลื่อนไหวนะ Stood still until the guard was out of sight นะเขายืนนิ่งจนกระทั่งแบบแสดงว่าอันนี้จนเป็นโจรแน่เลยนะยืนนิ่งจนกระทั่งแบบการ์ดเนี่ยออกไปนะจะเสร็จนะหรือว่าใช้ในการบอกถึงเวลาก็ได้ aspect เนี่ยเป็นการบอกเวลาที่ไม่ใช่ tense นะบอกว่าเฮ้ยเขายังทำจนกระทั่งตอนเนี้ยเขายังทำสิ่งนี้อยู่นะ still doing thing and แล้วก็ใช้เป็น adverb I'm not hungry but I still manage to find room for dessert ฉันไม่หิวแล้วนะ แต่ฉันสามารถจัดการให้มีช่องว่างสำหรับตรงนี้ room เนี่ยไม่ได้แปลว่าห้องนะ แต่แปลว่าช่องว่างสำหรับการกินอาหารของหวานอยู่ได้So and the difference between even and although even you use noun and noun phrase นะก็จะใช้noun and noun phrase ตามมา ในกรณีนี้ make up บอกแล้วเนาะมันเป็นอะไร noun phrase yes so in this case you use even and although you use subject and verb together นะควรจะต้องมีประธานและกริยานะดังนั้นเนี่ยมันใช้ได้นะอย่างในภาษาไทยเนี่ยเราพอมันดูคำถามเนี่ยเราพอจะใช้คำว่าอะไร even and although even though although ได้นะ I feel beautiful ฉันรู้สึกว่าฉันสวยโดยปราศจากแม้ว่าใช่ไหมแม้ว่าไม่มี makeup ก็ตาม ซึ่งบางคนก็จะบอกว่า although but actually is not นะ is not because in this case you have to put subject and verb together นะเพราะว่าอันนี้จะต้องมีประธานแล้วมีกริยา แต่ได้ไหม ไม่ได้นะส่วน still กับ even ก็ไม่ได้ ฉันยังคงสวยอยู่ไม่ได้นะเออนะ so the answer is ก่อนอื่นไปดูความหมายซิอย่างกรณีแรกเนี่ยใช้กระนั้นไม่มีฉันสวย กระนั้นไม่มีเมคอัพหรืออะไรอ่ะหรือฉันสวยแม้กระทั่งไม่มีเมคอัพเออแอบได้ไหมฉันสวยถึงแม้ว่าไม่มีเมคอัพคือประโยคนี้ได้แต่ว่ามันไม่มี subject verb ไงจ๊ะ so the answer is คำตอบก็เลยเป็น even okay I hope you know it better and you can use it properly นะจะใช้มันได้อย่างถูกต้อง so learn English with Sitthiches นะภาษาอังกฤษพิสดารกับครูต้องกานต์ทาง page and see you on the next clip นะมาเจอกันในคลิปต่อๆไป see you thank you for watching.